เพื่อนๆทุกคนสามารถ add Discord เพื่อมาสอบถามเรื่องการเพิ่ม FPS และก็ลด Input Lag นะครับ ผมก็ได้ไฟล์จาก Alchemy Tweaks นะครับ ซึ่งมันจะปิด Service ที่รันนะครับบนพื้นหลัง Windows นะครับ เวลาที่เรามีพื้นหลังเยอะๆเนี่ย มันกินทรัพยากรอย่างเช่น RAM ก็ ซี พี ยู นะครับ เราไม่ต้องการแบบนั้นนะครับ ถ้าใครคอมที่ช้ามากๆ แล้วไม่มีพื้นหลังอีก มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อคอมนะครับ ผมเลยอยากจะมาแบ่งปันโดยการปิดพวกนี้นะครับ ก็ตัวแรกนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ไม่มีปัญหา ก็จะปิดพวก ที ซี พี ที่ไม่มีคนใช้กันนะครับ ปิด Beep ไปนะครับ ปิด Virtual Bus แล้วก็ปิด NetBIOS นะครับ ก็กดเข้าไปแบบนี้เลยครับ แต่ว่าไฟล์ สอง ตัวหลังนะครับ ต้องใช้ Power Run ในการ run ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราก็ลากเข้าไปเลยนะครับ เราลากเข้าไปอย่างนี้เลย แล้วก็วาง ใครที่เป็นสายเกมเมอร์ไม่ค่อยรู้การ Optimize หรือ Tweak นะครับ ก็สามารถใช้แค่ Setting นี้ครับ ไม่ต้องใช้ Professionals นะครับ ถ้าอยากจะปรับตัว Professionals ก็ปรับได้นะครับ ปรับตัวนี้แล้วไม่ต้องปรับของ Gamers ก็ได้ครับ ของ Professionals มันจะปิดเยอะกว่านะครับ มันจะปิดพวก Service ค่อนข้างจะเยอะกว่า แต่แต่มันดีต่อคอมคุณนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะปิดพวก printer แล้วก็ fax ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ไม่รู้ว่าใครใช้ fax ปัจจุบันนะครับ ก็ก็คงจะไม่มีนะครับ เราก็ทำอย่างนี้เลยนะครับ เรา run แบบนี้เลย อ่า ประมาณนี้นะครับ ของผมก็ใช้ professionals ไปเลยเนาะทำส่วนตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ นะครับ กด start ไป device manager นะครับ เราเห็นหน้าตาแบบนี้ครับ ไปที่ system devices นะครับ ถ้าเป็นตัวลูกศรนะครับ ชี้ไปข้างล่างนะครับ แสดงว่ามันปิดนะครับ ให้ปิดตามผมนะครับ ก็ถ้าเห็นตัวไหนมันปิดนะครับ ปิดตามผมเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตามผมเสร็จก็นะครับ รีคอม แล้วก็ครับใช้ Windows ปกติเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชม